สวัสดีอกตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาสิบเอ็ดโมงสิบนาทีกับอีกประมาณสี่สิบนาทีก็เป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันสี่เนาะก็จะเป็นปีใหม่สำหรับสำหรับเฮาแล้วก็หลายๆคนแล้วก็แล้ววันนี้คือที่ที่เฮามาอัดวิดีโอนี้คือว่าเฮา อยากบอกถึงตัวเองในปี2อ2วทเจ้าสามนี่ผ่านมานอกกัว่าเก่งเก่งหลายเนาะแต่ว่ากะเก่งก็เก่งแต่ว่ายังให้ยังให้หักษาสุขภาพตัวเองหลายหลายก็นี่หลายก็ปีขงว่าเจ้าสมี่ผ่านมาแล้วแบนี้ในปีของวเจ้าีในปี2อ2วเจ้าี่ที่จะเข้ามานี่กับ ไว้จังไแเราก็ว่างเผนหลายๆอย่างไว้อยู่กะสิพยายามพิจา้ดีที่สุดแต่ว่าจะประสบผลสําเร็จบ่อนั้นก็ต้องมาวัดกันที่กับการกระท่ำง่อยวันหนึ่งเนาะกะกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อเริ่มต้นที่ดีสําหรับการเริ่มต้นการเริ่มต้นปีใหม่ในปี2564เนาะในปี2563ที่ผ่านมากี่นี่เพื่อนบริเฮตบอกว่าเป็นชีวาจังไรแล้วแบบ โควิดไม่อย่างพยาต่างๆแล้วบันนีปีดอกบนเซาซีนี่กัเพื่อนได้มีการจัดงานและปีนี้เฮาได้มาอยู่ที่วัดจอมทองเนาะกะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีมาฟังเทศพังคำพังพังเพื่อนบรรยายทำานี่งต่างๆอะไรเพื่อเพื่อละเว้นอมายมุกอีกอย่างต่างๆแหละ ขอฝากถึงตัวเองในปีสองพันสี่สลก็ฝากถึงคนฮอบโตแล้วก็ครอบครัวแล,ะะล้วละก็เรื่องถืออุทัยแล้วก็ให้มีสุขภาพเป็นเพลียงแห้งแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คิดที่คาดที่หวังไว้แล้วก็ให้บให้มีอุปสรรคใดๆในสิ่งที่คาดคิดไว้ให้มี ได้หาเงินง่ายๆแล้วก so, like ็ให้ประสบความสําเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนาะกะขออวยพรให้ทุกคนประสบความสําเร็จในชีวิตในปี2024กะแฮปปี้นิวเยียร์2024เนาะลองมาไม่กลับใจเข้าเกลียงเส็ตบาเจดเอาเอาเจ็บคอนาะเอาเจ็บคอเลยนะวันเดีวมาเย็นสบายดีทุกคนวันนี้กะเป็นโอกาสดีที่ได้มาสดมนต์ขั้มปีอีกอีกประมาณเราพอเทันเรยนาทีกะซี เป็นปีใหม่แล้วปี 2004. สองพันสี่สี่ดียกอาอยากมาบอกว่าปีสองพันสสามที่ผ่านมาเนาะกาแ็ถือว่าตัวเองพัฒนาขึ้นหลายเตอร์จากนี่บเคยเป็นเมคา้าก็ได้เป็นเมคา้ากาทำอิดไก่อายแนย่แต่เดี๋ยวนี้กะถือว่าเก่งแล้วเนาะสามารถลมกับลูกค้าถามลูกค้าได้แล้วก็ ปี2องพีแต่สิ่งพันยามพัฒนาตนเองเกิดพัฒนาตนเองให้ฟังให้ดีขึ้นเติมไม่ว่าจะเป็นการขายเครื่องหรือว่าหาแนวมาขายเพื่อเพื่อเพิ่มรายได้ให้เขาตื่มหาสิ่งใหม่ๆเองง่ายๆซะกาเพื่อนขอายกะรเพื่อนยังรายเนาะขอให้ ปีใหม่ฝ้าใหม่ก็ขอให้ครอบครัวญาติพี่น้องคนที่เขาหักเขาแงก็คุณมีแต่สุขภาพเก็งแรงเก่งเก็่ยปรนจาจารย์โรงไทยแค่เจ็บตัญญาคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สุขความบุญปัตย์ปัทนาเมื่อทุกคนสุขคนตระหนากสบายดีปีใหม่เด้อทุกคน 아사마사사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 사 <머래> <머래> <머래>